สวัสดีค่ะพบกับพูน usedcar แล้วนะคะ วันนี้นะคะพูนพามาชมรถสวยๆอีกแล้วค่ะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพูนนั่งอยู่ใน Honda Civic นะคะโฉม FC ค่ะ ปี 2018 นะคะ ภายนอกนะคะเป็นสีดำนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ห้ามกระพริบตาเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
เจ้า Honda Civic คันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมการสตาร์ทด้วยรีโมทค่ะ กดปุ่มล็อก1ครั้งนะคะ และกดปุ่มสตาร์ทค้างไว้ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ รถก็สามารถสตาร์ทได้เองแล้วค่ะ ต่อไปนะคะมาชมภายในรถกันเลยค่ะ Honda Civic คันนี้นะคะ ปุ่ม Push Start นะคะ จะอยู่ด้านขวามือค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ เบาะนะคะรองรับสรีระของเราได้ดีเลยค่ะ เบาะยังใหม่มากๆเลยนะคะ และที่เด็ดสุดๆเลยนะคะ ไมล์นะคะวิ่งไปแค่ 36,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ สภาพดีไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ เราสามารถกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ จากพวงมาลัยได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Eco ค่ะ และระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ และปุ่มเบรกโฮค่ะ สำหรับกระโปรงหลังนะคะ เราสามารถกดจากที่นั่งคนขับได้เลยค่ะ จะอยู่ด้านขวามือนะคะ ตรงนี้ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ชมเบาะหน้าไปแล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ เบาะหลังค่ะ เบาะหลังนี้คือก็สภาพดีไม่แพ้กับเบาะหน้าเลยนะคะ สะอาดแล้วก็เนียบมากๆค่ะ เดี๋ยวมาชมท้ายรถกันบ้างนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เรากดปุ่มเปิดฝากระโปรงรถนะคะ จากด้านหน้าไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าสภาพนะคะ ไม่ว่าจะข้างนอกข้างในนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับยางสแปร์นะคะ และแม่แรงนะคะ ครบครันกันเลยค่ะ ในส่วนของน้ำมันนะคะ รองรับ E85 ด้วยนะคะ ชมกันไปแบบเต็มอิ่มแล้วนะคะ ถึงเวลาที่จะแจ้งโปรโมชั่นดีๆ คุณลูกค้าแล้วค่ะ คันนี้นะคะ ราคาพิเศษเลยนะคะ เหลือ 665,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าที่มีประวัติดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนสูงสุด 84 งวดกันเลยทีเดียว โอ้โห คุ้มมากๆเลยนะคะ คันนี้ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อพูนมาตามเบอร์ที่แจ้งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ